เวลาเราพูดถึงคำว่า gender equality หลายคนอาจนึกถึงผู้หญิงกับผู้ชาย แต่จริงๆ แล้วมันหมายถึงโอกาสที่เท่าเทียมกันของทุกเพศ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงาน หรือการแสดงความคิดเห็น ทุกวันนี้เราอาจเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่น มีผู้หญิงที่ได้ขึ้นเป็นผู้นำองค์กรมากขึ้น หรือผู้ชายเลือกที่จะดูแลบ้านและครอบครัว ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะทุกคนควรมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง โดยไม่ถูกจำกัดด้วยค่านิยมแบบเดิมๆ หลายครั้งเรามักได้ยินว่าผู้ชายควรแต่งตัวแบบนี้ หรือผู้หญิงห้ามแต่งตัวแบบนั้น ซึ่งนี่คือการจำกัดสิทธิและอิสระในการแต่งตัว โดยใช้เพศเป็นตัวกำหนด แต่ความเท่าเทียมทางเพศหมายถึงทุกคนควรมีสิทธิในการแต่งกายตามความชอบและความเหมาะสมของตัวเอง โดยไม่ถูกตัดสินว่าผิดเพศหรือไม่เหมาะสม เพียงเพราะเราไม่แต่งกายตามกรอบที่สังคมเคยกำหนดไว้
ในส่วนของฝั่งทวีปยุโรป นักศึกษาสามารถแต่งกายได้อย่างเป็นอิสระและเสรี ไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมนี ประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือว่าสวีเดน โดยที่นั่นมองว่ามหาวิทยาลัยคือพื้นที่ของการเรียนและการศึกษา แล้วก็เป็นพื้นที่ของสิทธิและเสรีภาพ นักศึกษาเนี่ยสามารถแต่งกายได้อย่างอิสระและเสรี แล้วก็มีความเท่าเทียมกัน แต่ก็จะมีบางประเทศที่มีข้อจำกัดก็คือเป็นประเทศ ฝรั่งเศสค่ะ ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีข้อจำกัดทางด้านสัญลักษณ์ทางศาสนา เพื่อรักษาความเป็นกลางทางสังคม แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มหาวิทยาลัยในทวีปยุโรปเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางความหลากหลายของนักศึกษา แล้วก็ความเท่าเทียมกัน การแต่งกายกันอย่างเป็นเสรีภาพแล้วก็อิสระค่ะ
ในฝั่งของทวีปเอเชีย ยกตัวอย่างเช่น ประเทศจีน เกาหลีใต้ และไทย มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ในจีนไม่มีกฎระเบียบการแต่งกาย นักศึกษาส่วนใหญ่มักใส่เสื้อโปโลของคณะตนเอง หรือสวมเสื้อผ้าที่สบายเหมาะสมสำหรับสภาพอากาศ ในประเทศเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีกฎระเบียบการแต่งกาย นักศึกษาสามารถแต่งกายได้อย่างอิสระ ส่วนใหญ่มักใส่เสื้อผ้าที่คุมโทนสีดำหรือสีเทาค่ะ และในประเทศไทย อย่างมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรา ก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถแต่งกายได้อย่างอิสระเสรี นักศึกษาสามารถแต่งกายตามเพศสภาพ หรืออัตลักษณ์ทางเพศของตนเองได้ นักศึกษาชายสามารถสวมกระโปรงมาเรียนได้ ขณะเดียวกันนักศึกษาหญิงก็สามารถสวมกางเกงมาเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตในมหาลัยศิลปากรมานะคะ ก็รู้สึกว่ามอของเราค่ะ ค่อนข้างให้อิสระนักศึกษาในเรื่องของการแต่งกายค่ะ ทุกคนสามารถแต่งกายได้อย่างอิสระเสรีค่ะ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นชุดนักศึกษาเท่านั้น ทุกคนสามารถแต่งกายได้ตามเพศสภาพ เพศภาวะ หรือว่าอัตลักษณ์ของตนเองได้เลยค่ะ ก็คือเรียกง่าย ๆนะคะ แต่งกายแบบไหนทุกคนก็คือหัวใจศิลปากรเหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้นะคะมอของเรานะคะยังมีการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศค่ะ จะเห็นได้จากการกิจกรรมนะคะ ที่ไม่เคยแบ่งแยกเพศชายหรือว่าเพศหญิง ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ทุกคนได้รับความเคารพเท่าเทียมกันค่ะ
และเมื่อพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมทางเพศแล้วนะคะ นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การศึกษา และคุณภาพชีวิตของผู้คนค่ะ และในวันนี้นะคะ จะขอยกตัวอย่างประเด็นความเหลื่อมล้ำที่เห็นภาพได้ชัดที่สุดก็คือ ประเด็นเรื่องการศึกษาค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ มีเด็กไทยจำนวนมากเข้าไม่ถึงระบบการศึกษา ซึ่งนำไปสู่การขาดโอกาสในการได้รับการอบรมสั่งสอน การพัฒนาศักยภาพชีวิต และขาดความรู้ความสามารถในการนำไปประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ
อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเลยค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2567 กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้ระบุไว้ว่า มีเด็กจำนวนกว่า 1,020,000 คนที่ไม่ได้เข้ารับการศึกษาภาคบังคับ โดยสาเหตุมีหลายประการ เช่น ฐานะทางบ้านยากจนทำให้ใช้จ่ายไม่ไหว บ้านอยู่ไกลอยู่ในภูเขาหรือว่าอยู่ในพื้นที่ชนบท มีจำนวนโรงเรียนไม่พอต่อปริมาณเยาวชน หรือแม้กระทั่งเด็กพิการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน และเด็กที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาอาศัยอยู่ตามชนเผ่าต่างๆ เช่นชนเผ่ามานิ ชนเผ่ามอร์แกน ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้ไม่อยากเรียนค่ะ แต่พวกเขาแค่ไม่เคยได้มีโอกาสได้เรียนเท่านั้นเอง จากปัญหาดังกล่าวนะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่า สาเหตุนั้นมีได้จากทั้งปัญหาเล็กๆ อย่างปัญหาระดับบุคคลนะคะ ไปจนถึงระดับเชิงโครงสร้างที่รัฐบาลควรจะเป็นผู้ที่แก้ไขค่ะ
อีกหนึ่งในปัญหาที่สำคัญของระบบการศึกษาคือปัญหาด้านคุณภาพการเรียนการสอน ตัวอย่างเช่น 1. หลักสูตรการเรียนในหลายวิชายังคงเน้นการท่องจำมากกว่าการคิดวิเคราะห์หรือการนำไปใช้ได้จริง 2. ผู้สอนยังไม่ได้รับการพัฒนาทักษะการสอนโดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีและวิธีการสอนที่หลากหลายเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ทำให้การสอนขัดแย้งกับความทันสมัยและไม่สอดคล้องกับบริบทของสังคม 3. โรงเรียนบางแห่งยังขาดแคลนสื่อและอุปกรณ์การเรียนที่มีคุณภาพ แม้ว่าครูจะมีความตั้งใจที่อยากจะสอนมากแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากพอ จึงสามารถสรุปได้ว่าปัญหาด้านคุณภาพการเรียนการสอนเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งคุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง และนโยบายของรัฐ หากสามารถปรับปรุงให้การสอนมีความทันสมัย เน้นประสิทธิภาพที่ใช้ได้จริง และใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ก็จะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษา และช่วยลดช่องว่างระหว่างห้องเรียนและโลกแห่งความจริงได้มากขึ้น
นอกจากเรื่องการเรียนการสอนแล้วนะคะ ความเหลื่อมล้ำในด้านการศึกษาเนี่ยยังรวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งทางกายภาพและทางด้านจิตใจค่ะ สภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ปลอดภัยเนี่ยโรงเรียนที่ดีควรเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ไม่ได้รวมไปถึงแค่การป้องกันอาชญากรรมค่ะ แต่รวมไปถึงอาคารเรียนที่ไม่ทรุดโทรม การเรียนในอาคารเรียนที่เก่าผุพังหรือสุขอนามัยที่ไม่ดี อย่างเช่นห้องน้ำที่ ไม่สะอาดเนี่ยอาจทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของนักเรียนได้ค่ะ แล้วก็ปัญหาการกลั่นแกล้งในโรงเรียนนะคะ การกลั่นแกล้งในโรงเรียนทั้งทางวาจา จิตใจ ร่างกาย หรือแม้กระทั่งในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย สร้างบาดแผลทางใจให้กับนักเรียน ทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล แล้วก็ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ สภาพแวดล้อมทางด้านจิตใจและสังคม นอกเหนือจากทางกายภาพแล้ว จิตใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ การขาดระบบสนับสนุนทางจิต โรงเรียนส่วนใหญ่โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลหรือในชนบทเนี่ยยังไม่มีบุคลากรทางด้านแนะแนวหรือนักจิตวิทยาที่เพียงพอให้คำปรึกษาแก่นักเรียน เมื่อมีความเครียด ความวิตกกังวล หรือปัญหาครอบครัว ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการเรียนการรับรู้ เรื่องนี้นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและควรค่าแก่การให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ
โครงการเรานะครับยึดหลักของ SDG มา 2 ข้อนะครับ นั่นก็คือข้อที่ 4 Quality Education และข้อที่ 5 Gender Equality ครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ข้อที่ 1 เพื่อส่งเสริมและสร้างความตระหนักถึงการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ข้อที่ 2 เพื่อสนับสนุนการลดความเหลื่อมล้ำทางเพศในการศึกษาและการมีส่วนร่วมในสังคมครับ ข้อที่ 3 เพื่อสร้างเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาการศึกษาและความเท่าเทียมทางเพศ ข้อที่ 4 เพื่อปลูกฝังทัศนคติในการเคารพสิทธิ ความแตกต่าง และการเห็นคุณค่าของแต่ละบุคคลโดยไม่ต้องคำนึงถึงเพศครับ